สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ มีรีวิวมาให้ชมนะคะ ก็จะเป็นชุดกันชนหน้า Mu-X นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้ามาเปลี่ยนหน้านะคะ สวยๆนะคะ รถสีแดงนะคะ แก้มคาร์บอน ฝาคาร์บอน ประตูคาร์บอน มาครบเลยนะคะ ฝาท้ายคาร์บอน มาจัดชุด หน้า Mu-X นะคะ สวยๆรอๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานใกล้ๆกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีพิเศษหน่อยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เหลือบทองนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราเดินพาชมรอบๆคันกันนะคะ ว่าจะออกมารับกับชุดแปลงหน้าได้ลงตัวขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ รถเป็นสี่ประตูนะคะ เดิมๆเป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะลำนี้ นี่ แก้มคาร์บอนนะคะ ประตูคาร์บอน ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ลูกค้าลำนี้นะคะ แปลงหน้าแปลงท้ายมาหมดเลยนะคะ ท้ายกระบะเปลี่ยนเป็น สองพันยี่สิบ นะคะ ฝากระโปรงคาร์บอน ทรงก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ หล่อเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ ให้ดูงานนะคะ สวยๆค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่นะคะ อยากได้หน้าแบบนี้นะคะ อะไหล่แท้อีซูซุทุกรุ่นนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ สามารถเข้าไปชมรีวิวของทางร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเฟซนะคะ หน้าเพจช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมรีวิวเลยนะคะ เพราะว่าเรามีรีวิวให้ชมผลงานทุกวันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะแปลงหน้านะคะ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาหน้าไหนนะคะ ฝากแนวทางนะคะ ของทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ หนึ่งทางเลือกในการแปลงหน้ารถนะคะ สวยๆนะคะ งานสีเรามีรับประกันให้นะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพนะคะ นี่งานสนิทเข้ารูปทุกจุดนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ ขอบคุณรีวิวลูกค้าสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ เดินทางมาไกลจากลพบุรีนะคะ สวยๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ